มีข่าวดีมาบอกสวัสดีครับกันกนระถาวรน,นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับชาวดีไอคอนกรุ๊ปทุกท่านและเนื่องจากเดือนนี้ครับเราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือบูมโกโก้โกเวลเราจะเปิดรับผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่าฟ o u เดอร์สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับและสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ5บาทครับ ของทุกๆชิ้นที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไปนับตั้งแต่ชิ้นแรกสําหรับคนที่ต้องการเป็นโฟลเดอร์นะครับเปิดบินเพียงแค่700ชิ้นเท่านั้นและคนที่เป็นดีลเลอร์อยู่แล้วเปิดบินเพียงแค่ 400ชิ้นเท่านั้นครับหมดแค่วันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับต้องขอย้ําและก็ดอกจันอีกหนึ่งครั้งครับว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก,ก็คือกําไรเพิ่มเติมอีกถึงชิ้นละ5บาทของทุกๆชิ้นครับที่บุมโกโก้โกได้ถูกจัดจําหน่ายออกไปและที่สําคัญได้ในทุกๆปีและได้ตลอดไปด้วยและสิ่งที่คุณจะต้องทําก็เพียงแค่ซื้อบุมโกโก้โกครับ ในระบบเพียงแค่ปีละ1ชิ้นเป็นอย่างต่ำเท่านั้นเองคุณก็จะได้กำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปด้วยและย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสุดท้ายแล้วบทเขตวันที่31มีหน้ีนาคมนี้เท่านั้นเอามาเป็นโฟลเดอร์ร่วมกันนะครับแล้วขอต้อนรับเข้าสู่จีไอคอนครูครับข่าวดี